สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงงานรองพื้นงานพื้นๆนะครับ ที่ใครก็สามารถทำได้นะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ งานพื้นๆยากกว่าที่คิดนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องนะครับ งานพ่นสีรองพื้นหรือว่างานพื้นๆนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยผมจะให้ดูตัวอย่างงานสีรองพื้นที่มีปัญหาสำหรับพี่น้องนะครับผมนี่ครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นงานจริงนะครับพ่นจริงนะครับโดยเป็นฝีมือของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับผมเอ่ยชื่อในที่นี้เลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ขออนุญาตแล้วนะครับผมเพื่อเป็นประสบการณ์เพื่อมาแชร์เป็นวิทยาทานนะครับพี่ชายท่านนี้ก็คือพี่สลันนะครับผม พี่สลันก็เป็นพี่ชายที่มีความชื่นชอบสนใจในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับก็เลยลงมือทำกับรถตัวเองนะครับผมก็ได้ผมก็ได้พูดคุยกับพี่สลันมาเป็นเวลายาวนานนะครับผม เอ่อภาพที่เห็นนี่คือเป็นสีรองพื้นที่พี่สลันพ่นแล้วมีปัญหานะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะเป็นเม็ดหยาบๆสากๆนะครับผม ก็อาจจะมีไหลบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางนะครับผมนี่คือสีรองพื้นกลบรอยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นผดผื่นอะไรประมาณนี้ครับเป็นเอ่อเป็นฝอยละอองสเปรย์ก็มีไหลบ้างเป็นประปรายนะครับผม มาครับผมจะทำยังไงไม่ให้มันเป็นแบบนี้เข้าเรื่องเลยนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เรามาเริ่มจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาใช้งานก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องอ่านฉลากกำกับนะครับข้างกระป๋องนะครับให้ครบถ้วนนะครับผมว่าอัตราส่วนผสมเท่าไหร่ใส่ทินเนอร์เท่าไหร่ของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆนะครับคุณผู้ชม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพคุณภาพตามที่บริษัทสีนั้นๆกำหนดมาไว้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมขออนุญาตใช้สีรองพื้นของคุรุม่านะครับคุณผู้ชม พอเปิดสีกระป๋องใหม่ออกมาแล้วนะครับ ลักษณะสีจะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้พี่น้องนะครับ คนนะครับ เดี๋ยวผมจะคนจากข้างล่างขึ้นมานะครับ คุยขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะเป็นพวกสีที่มันเป็นมีน้ำหนัก มันจะนอนอยู่ที่ก้นกระป๋องนะครับ ส่วนบนมันจะเป็นเนื้อน้ำยาเรซินหรืออะไรต่างๆนะครับ เราต้องคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผม เราต้องคนคนดีๆเลยนะครับผมคนใช้เวลาสักครู่ใหญ่ๆเลยครับ เพราะว่าสีเราเพิ่งจะเปิดเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ คนสีได้เข้ากันแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่คือวิธีการที่เราจะเทสีออกจากกระป๋องแล้วไม่ให้เลอะขอบปากกระป๋อง มากนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีติดกระดาษกาวทับร่องขอบฝาไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะเทลงมาแล้วมันสีมันจะไม่เข้าไปอยู่ในร่องของฝากระป๋องนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม สีรองพื้นนะครับ ต่างยี่ห้อนะครับผมก็จะมีสูตรข้างกระป๋องที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่หลักๆแล้วก็จะ มีมีอัตราส่วนผสมใกล้เคียงกันนะครับผมก็จะประมาณว่า สี่หนึ่ง อะไรประมาณนี้แล้วค่าทินเนอร์ก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ ข้างกระป๋องนะครับฉลากข้างกระป๋องที่กำหนดมาให้ของยี่ห้อสีนั้นๆนะครับ อย่างสีรองพื้นคุรุมาที่ผมเอ่อเอามาทำในคลิปนี้นะครับในข้างกระป๋องเขาก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมว่าอัตราส่วนผสมของทินเนอร์จะอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูที่ไม้วัดสีกันนะครับผม สี่ตัวล่างนี้คือจะเทสีลงไปเท่านี้นะครับผมแล้วก็สี่ตัวที่ถัดขึ้นมาคือ hard thinner นะครับส่วนที่ถัดขึ้นไปสามขีดข้างบนพวกนั้นคือเป็นส่วนผสมของทินเนอร์นะครับคุณผู้ชม มันจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ยัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อันนี้ไม้วัดแต่ละตัวก็จะมีหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคร่าวๆแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เอ่อเลขเลขที่วัดอัตราส่วนผสมนะครับให้เราเลือกเอาเลขตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้ปริมาณมันเหมาะกับชิ้นงานนะครับผมในงานนี้ชิ้นงานผมมีกันชนหลังกับแก้มหลังบังโคลนหลังนะครับผมจะเอาไว้ที่เลขสี่นะครับผมก็กะว่าให้ปริมาณประมาณเนี้ยมันต้องพ่นสองเที่ยวในชิ้นงานของผมเพียงพอแน่นอนนะครับผมผมก็เทนะครับเนื้อสีลงไปที่เลขสี่ตัวแรกนะครับนี่นะครับผมก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับเลขสี่ตัวแรกคือตัวล่างสุดนะครับผมเลขสี่ตัวที่ถัดขึ้นมานะครับอ่ะ ก็จะเทขึ้นมาก็คือเป็น hard thinner นะครับ สีรองพื้นตัวนี้เป็นสูตรสี่หนึ่งนะครับเราต้องใช้ไม้วัดสีนะครับหน้าที่เป็นเลขสี่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็หลังจากที่สี่ตัวแรกเป็นสีไปแล้วนะครับ สี่ตัวที่สองที่ถัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมของ hardener หรือว่าตัวเร่งที่จะทำให้สีเราแห้งนะครับคุณผู้ชม สี ทู เค นะครับจะมีตัวสีแล้วก็ตัว hard นะครับ ก็คือเป็นสองตัวรวมกัน สีถึงจะแห้งนะครับ นี่นะครับก็คือเลขสองนะครับ ส่วนทินเนอร์นะครับ เขากำหนดมานะครับให้ สาม ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะใส่ไปที่ ยี่สิบ แล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมต้องการเนื้ออ่าเนื้อสีที่ค่อนข้างจะข้นนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปพ่นกลบรอยด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็จะใส่ทินเนอร์ ทินเนอร์นี้ก็เป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับผม หรือว่าทินเนอร์ ทู เค นะครับผม ทินเนอร์ ทู เค ก็จะมีคุณภาพดีกว่าทินเนอร์อะคริลิกนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับ นี่นะครับผม หลังจากนั้นก็คนนะครับ คนพยายามคนนานๆนะครับ คนให้ส่วนผสมทั้งสามตัวเข้ากันดีๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับ คนแล้วก็ยกขึ้นดู คนแล้วก็ยกขึ้นดูนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผมกาที่นำมาพ่นสีรองพื้น เนื้อสีรองพื้นนะครับ ค่อนข้างจะมีความหนืดเยอะนะครับ หัวกาก็เลยจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้หัว หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมใช้ หนึ่งจุดแปด เลยนะครับคุณผู้ชม เพื่อให้งานพ่นสีรองพื้นออกมาได้แบบออกโล่งๆ ออกเม็ดใหญ่ๆ ออกดีๆ ออกกว้างๆเลยนะครับผมถ้าคุณผู้ชมใช้หัวกาขนาดที่ หนึ่งจุดสาม หรือปะหรือเล็กกว่านี้นะครับ ปัญหาที่จะเกิดมาคือมันจะพ่นไม่ค่อยออกถ้าผสมตามสูตรนี้นะครับผม นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมนะครับต้องใส่ทินเนอร์เข้าไปเพื่อให้สีมันใสขึ้นมาเพื่อจะให้พ่นออกมาง่าย ซึ่งนั่นก็หมายถึงคุณภาพของสีรองพื้นตัวนั้นๆจะลดค่าลงไปนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่พี่สลันเจอนะครับ คือพ่นสีรองพื้น <laughs> แล้วเป็นเม็ดละอองสากๆนะครับ นั่นนะครับมาจากนะครับหนึ่งนะครับปันปันปัจจัย <laughs> ปัจจัยสำคัญคือเอ่อพ่นลมแรงเกินไปนะครับสองนะครับพ่นห่างจากชิ้นงานเกินไปนะครับ แล้วก็สี่นะครับเดินกาเร็วเกินไปนะครับ ลักษณะการที่เราจะพ่นไม่ให้มีละอองหรือเม็ดสากๆที่เกิดจากสีรองพื้นนะครับผม เอ่อหัวใจเลยนะครับพ่นใกล้ๆเข้าไว้นะครับผมเดินกาช้าๆนะครับ ไม่ต้องเปิดลมแรงมากนะครับ ลมนะครับอาจจะต้องใช้แค่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ พยายามดูที่ชิ้นงานนะครับพ่นไปแล้วให้เรียบเนียนอย่าให้เกิดฝอยละอองนะครับคุณผู้ชม คือพยายามพ่นให้เปียกๆเข้าไว้นะครับ แต่ว่าก็ พี่สลันก็บางทีก็พ่นเปียกเกินไปจนค่อนข้างจะไหลเยิ้มนะครับ อันนั้นก็เป็นปัญหาอีกนะครับผม คือมันต้องขึ้นอยู่กับความพอดีนะครับผม การอัดมันจะไม่เป็นละอองก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ไหลเยิ้มนะครับ มันต้องอยู่ช่วงรอยต่อช่วงกลางๆพอดีพอดีนะครับคุณผู้ชม มาดูครับ สีที่พ่นไปในรอบที่หนึ่งนะครับ คือนี่นะครับผมมันจะเรียบเนียนนะครับ ดูขึ้นเงานะครับ เม็ดที่เห็นเป็นเม็ดส้มนี้มันเป็นเรื่องปกติของสีรองพื้นอยู่แล้วนะครับ สีรองพื้นมีเนื้อฟิล์มที่หนาข้นนะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติกลบรอยแล้วก็บล็อกสีพวกที่มันหมดสภาพอยู่ข้างล่างนะครับ
คุรุมะ
ให้มันอยู่ข้างล่างไม่ให้มันขึ้นมาข้างบนนะครับผม อันนี้คือหน้าที่หลักของสีรองพื้นกลบรอยอยู่แล้วนะครับหนึ่งนะครับกลบรอยนะครับสองก็คือเป็นตัวบล็อกระหว่างสีเก่าที่อยู่ชั้นล่าง แล้วก็สีใหม่ที่จะพ่นทับหน้าเข้าไปนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของสีรองพื้นกลบรอยนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่พ่นไปเที่ยวแรกให้มันได้ผิวแบบนี้นะครับ ให้มันได้ผิวแบบนี้แล้วเราก็พักเที่ยวนะครับ อาจจะ สามถึงห้า นาทีนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการพ่นของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดว่าพ่นลมแรงนะครับ เดินกาเร็วนะครับ แล้วก็ต่อเที่ยวลงมาค่อนข้างจะห่างนะครับ อันนั้นชัวร์ครับพ่นเสร็จปุ๊บแห้ง บางทีอาจจะแห้งกลางอากาศด้วยซ้ำ มันก็จะเกิดเป็นฝอยละอองสากๆหยาบๆหนังคางคกยิ่งกว่าหนังคางคกอีกเป็นเม็ดทรายเลยนะครับผมเวลาลูบจะสะดุดมือเป็นตอๆเลยนะครับ อันนั้นก็จะไม่ได้เนื้อสีรองพื้นนะครับ มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้มาพ่นโรยๆทับหน้าชิ้นงานของเรานะครับ พยายามนะครับคุณผู้ชมพ่นให้เปียกอัดให้ฉ่ำเข้าไว้นะครับ อันนี้เราจะได้ชั้นฟิล์มชั้นสีรองพื้นที่แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับผม อันนี้ผมก็ <laughs> รอเวลาที่จะซ้ำเที่ยวนะครับ ช่างหนุ่มจะดูยังไงรู้ยังไงว่าต้องซ้ำเที่ยวตอนไหนนะครับ ก็คือสังเกตจากหน้าสีรองพื้นที่เราพ่นไปนะครับผมอันนี้นั่งรอเลยนะครับผมเฝ้าเลยนะครับ <laughs> ก็คือนั่งสังเกตดูนะครับผมเอ่อเวลาสีรองพื้นเซตตัวแล้วจะใช้เวลาไม่นานนะครับ คุณผู้ชมเราต้องนั่งเฝ้าดูแบบนี้นะครับเขานะครับจะมีสีที่ด้านด้านลงไปซีดซีดขึ้นมาด้านลงมานะครับ คือพ่นแรกๆมันจะเงาใช่ไหมครับ อย่างดังภาพที่เห็นเบื้องต้นนะครับ พอสักพักหนึ่งสีมันก็จะซีดลงไปซีดลงไป ก็คือลักษณะมันจะเป็นด้านๆนะครับ ต่อจากนั้นเลยครับ คุณผู้ชมก็ซ้ำเลยนะครับผมซ้ำในเที่ยวที่สองนะครับผมเราจะพ่นสีรองพื้นแค่สองรอบเท่านั้นนะครับ เราจะพ่นกดฉ่ำเปียกเลยนะครับผมลักษณะการพ่นก็พ่นเหมือนเดิมนะครับ เที่ยวหนึ่งเที่ยวสองนี่ครับพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมที่จะพ่นในเที่ยวที่สองแล้วนะครับผมลมนะครับลมที่ใช้พ่นนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนม่านสีและตัวปรับการไหลของสีอันนี้นะครับ สีรองพื้นเนี่ยปรับให้สุดเลยครับคุณผู้ชม ปรับให้สุดเลยนะครับ ให้มันออกมาเยอะๆเลยครับ กลัวแต่ว่ามันจะไม่ออกแค่นั้นเองนะครับ ที่ผมพ่นออกมาดีนี่อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้กาพ่นสีที่มีหัวใหญ่นะครับผมก็คือ หนึ่งจุดแปด นะครับ มันก็เลยทำให้สีรองพื้นเนี่ยออกมาโล่งนะครับ ออกมาดีนะครับ มันเลยเอ่อผมเลยสามารถที่จะพ่นเกลี่ยทับได้ง่ายโดยผิวสีรองพื้นเนี่ยเรียบเนียนนะครับผมไม่เป็นละอองสากนะครับ ก็พยายามนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนใช้หัวกาเล็กๆนะครับ ก็อาจจะเดิน ซ้อนเที่ยวกาอาจจะซ้อนถี่หน่อยนะครับผมซ้อนถี่ๆให้มันเป็นน้ำที่มีลักษณะเรียบๆนะครับ อย่าให้มันเป็นผิวผิวหยาบๆผิวสากๆนะครับ ถ้ามันเป็นผิวหยาบๆสากๆให้พี่น้องพ่นซ้ำเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับ ให้ผิวสีมันดูเรียบตึงขึ้นเงานะครับ คุณผู้ชม ทุกอย่างที่เล่ามานี้มันจะอยู่ในความพอดีนะครับผมลมไม่เบาไม่แรงเกินไปนะครับ เดินกาไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับผมหัวกากับชิ้นงานไม่ห่างหรือจี้ชิดเกินไปนะครับ มันจะอยู่ตรงความพอดีพอดีนะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนได้ลงมือทำแล้วนะครับ ก็พยายามฝึกฝนปรับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไหลเราก็พ่นห่างออกมาหน่อยนะครับ ถ้ามันเป็นฝอยละอองเราก็จี้ใกล้เข้าไปหน่อยนะครับผมก็พยายามฝึกหัด กับชิ้นงานชิ้นๆต่อๆไปนะครับ มันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม สู้ๆต่อไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกหัดใหม่นะครับ ทุกอย่างทุกงานทุกสายอาชีพย่อมมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพียงฝึกฝนทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ คุณผู้ชม เห็นไหมครับ หลังจากที่พ่นเที่ยวสองไปนะครับ ดูเหมือนเคลือบเงาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นเงาตึงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการย่นการยุบของผิวสีเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ดูจากแสงตรงนี้แล้วนะครับ ดูเรียบเนียนนะครับ ก่อนหน้านี้บริเวณนี้ก็มีสีโป๊นะครับ ที่ขัดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีขอบสีโป๊หรืออะไรยุบให้เห็นเลยนะครับ ก็คือนี่ผสมตามสูตรข้างกระป๋องเลยนะครับผม ตรงนี้ก็บอกอีกทีนึงนะครับ ลืมบอกไปเลยว่าคุรุม่านี้นะครับ ผมพ่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ก็คือผมได้สินค้านะครับจาก ตัวแทนฝ่ายการตลาดนะครับ ผมได้เอามาให้ผมทดสอบทดลองใช้นะครับ ผมก็รับมานะครับ ผมก็เอามาทดลองทดสอบใช้นะครับ ก็คุรุม่าก็มีขายตามท้องตลาดตามร้านสีทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับผม ที่น้องก็ถ้าเข้าร้านสีทุกร้านนะครับ ก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามีคุรุม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีรองพื้นแลกเกอร์นะครับอะไรผลิตภัณฑ์ต่างๆนานานะครับคุรุม่าก็จะ มีเยอะอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมผมพ่นครั้งแรกนะครับ ผมก็ผสมตามสูตรข้างกระป๋องนะครับ คือผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เราไม่เคยใช้นะครับ เราอย่าไปคิดมากนะครับ เราอ่านสูตรตามข้างกระป๋องแล้วก็ผสมเข้าไปแล้วก็ทำวิธีทำตามข้างกระป๋องผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับ มีสูตรมีวิธีเทคนิคอยู่ข้างกระป๋องให้อ่านโดยละเอียดอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชม เราต้องปฏิบัติทำตามข้างฉลากข้างกระป๋องให้เคร่งครัดนะครับผมเพื่อคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆนะครับ จะได้สมบูรณ์เต็มรูปแบบนะครับ หลังจากนี้ก็ปล่อยให้แห้งนะครับผม ส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าผมทำงานถ้าพ่นสีลักษณะหนาๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ไป ทำขั้นตอนต่อไปในวันถัดไปเลยนะครับ นี่ก็เริ่มเซตตัวแล้วครับ หลังจากล้างกาเสร็จก็นี่ผ่านมาวันต่อมานะครับผมวันถัดมาผมก็จะมาขัดหน้าสีรองพื้นให้คุณผู้ชมดูต่อเลยนะครับ ไอ้ดำๆที่ทานี่คือเป็นผงถ่านนะครับ ผงดำผงถ่านไกด์โค้ดนะครับไกด์โค้ดก็คือเป็นอ่าเป็นไกด์เป็นนำทางที่เราจะขัดกระดาษทรายลงไปว่าควรจะขัดลงแค่ไหนนะครับผมแล้วก็จะเอาผงถ่านเนี่ยมาทาทับหน้าไว้นะครับ สีรองพื้นที่ดีนะครับคุณผู้ชม เอ่อเวลาขัดแล้วเวลามันแห้งสนิทแล้วมันจะไม่ติดกระดาษทรายนะครับ มันจะเป็นผงเป็นฝุ่นนะครับ เป็นละอองออกมานะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะใช้เครื่องขัดลมนะครับ พร้อมกับกระดาษทรายขัดแห้งนะครับ ของแม็กทิตนะครับ ผมเป็นเบอร์สี่ร้อยนะครับ ที่ผมจะเอามาขัดนะครับ ก็ขัดรูปหน้าไปนะครับ ขัดขัดตัดเม็ดส้มให้มันเรียบนะครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับ นี่นะครับผมเวลาวางเครื่องอ่ากระดาษทรายลงไปนะครับ สีรองพื้นที่ดีที่แห้งตัวสนิทแล้วนะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นฝุ่นกระจายลอยออกมานะครับ มันจะไม่มีลักษณะพอวางกระดาษทรายลงไปแล้ว มันมีความเหนียวหนึบๆอันนั้นคือไม่ใช่นะครับ อาจจะผสมผิดสูตรนะครับ หรือว่าสีรองพื้นอาจจะยังแห้งไม่สนิทนะครับ นี่ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็มันจะมีโอกาสที่จะยุบตัว ในขั้นตอนการพ่นสีได้นะครับ แบบนั้นคือสีรองพื้นไม่แห้งนะครับ แห้งก็แห้งไม่สนิทนะครับ ถ้ามันแห้งสนิทแล้วมันจะเป็นฝุ่นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชม คือเวลาเราขัดกระดาษทรายลงไปแล้วหนึ่งไม่ติดกระดาษทรายนะครับสองนะครับ เวลาขัดไปแล้วมันจะมีฝุ่นฟุ้งกระจาย คือแบบนี้เป็นลักษณะคุณสมบัติของสีรองพื้นที่ดีนะครับ ที่แห้งสนิทแล้วนะครับ พร้อมที่จะสู่ขั้นตอนการลูบหน้าสีรองพื้นให้เรียบเพื่อจะไปขั้นตอนการพ่นสีนะครับ ก็นี่นะครับผม ก็ขัดสีดำออกให้หมดนะครับผมการขัดเครื่องนะครับ ลงไวก็จริงนะครับ คุณผู้ชมแต่ถ้าไม่มีความชำนาญในการใช้เครื่องมือแล้วนะครับ เครื่องมันก็จะกินขอบกินอะไรทะลุ ทะลุไปหมดแล้วครับ คือเครื่องลงเร็วก็จริง มันก็ทำลายชิ้นงานเราได้เร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของผู้ใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องมือนั้นๆนะครับผมหลังจากนั้นที่ขัดเบอร์สี่ร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทาผงดำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะตามด้วยกระดาษทรายของแม็กทิตอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับผมก็จะเป็นกระดาษทรายขัดแห้งนะครับ ผมก็จะเอาเบอร์หกร้อยเนี่ยมาลบเบอร์สี่ร้อยเพื่อจะสู่ขั้นตอนการพ่นสีนะครับคุณผู้ชม เพื่อให้รวดเร็วในการทำงานนะครับ ก็ใช้เครื่องนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ เอ่อ เครื่องทำงานได้เร็วนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ มันก็ทำลายชิ้นงานเราได้เร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ปฏิบัติงานนะครับ ไม่เข้าใจในเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผม อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ผมเราสามารถที่จะขัดด้วยมือได้ จะขัดแห้งหรือขัดน้ำก็ได้นะครับผม มาดูชิ้นงานหลังจากที่ขัดเบอร์หกร้อยเสร็จครับ เนี่ยครับ มันก็จะนวลเนียนนะครับ ในส่วนที่มันเป็นผงถ่านที่หลงเหลืออยู่ในนั้น มันคือรอยกระดาษทรายของเบอร์สี่ร้อยนะครับ เราจะขัดให้หน้ามันเนียนแบบนี้นะครับ ทั้งชิ้นนะครับผม ในส่วนขอบส่วนอะไรเนี่ย เราจะไปแต่งอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ขัดเครื่อง คือเครื่องเนี่ยผมจะเอาไว้ขัดปรับหน้าใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมันจะลดเวลาในการทำงานลงนะครับผม มันจะทำให้ผมทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขัดแต่งด้วยมืออยู่ดีนะครับ คุณผู้ชม การใช้เครื่องนะครับ ก็เพื่อล่นเวลานะครับ ผมทำให้ประหยัดเวลาได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วงานที่ละเอียดนะครับ ผมต้องตกแต่งด้วยมืออยู่ดีนะครับ หลังจากที่แต่งหน้าใหญ่ๆเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ ต่อไปผมก็จะขัดน้ำนะครับ กระดาษทรายแผ่นดำๆแบบนี้นะครับ เป็นของ ที โอ เอ นะครับ กระดาษทรายแผ่นสีดำแบบนี้ถูกพัฒนามาจากแผ่นที่เป็น ที โอ เอ หน้าสีเหลืองนะครับ คือแผ่นสีดำนี้คือสูตรใหม่นะครับของ ที โอ เอ นะครับ ที โอ เอ Extra Flex นะครับผม คือเขาจะออกแบบมานะครับ เพื่อให้เหมาะกับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ คือเนื้อทรายมันจะละเอียดขึ้น มีความทนเหนียวขึ้นนะครับ คือเวลาเราพับแล้วนะครับ กระดาษทราย ที โอ เอ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่แตกขอบนะครับ เนื้อ เวลาแช่น้ำแล้วมันก็จะไม่เปื่อยง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานทนกว่าสีเหลืองนะครับ ตัวสีเหลืองนั้นจะเอาไว้ใช้สำหรับงานทั่วไปนะครับ ก็จะหาซื้อได้ง่ายตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือตามร้านทั่วๆไปนะครับ แต่ว่ากระดาษทราย เอ่อ ที โอ เอ Extra Flex ตัวนี้ที่เป็นแบบสีออกเทาๆดำๆเนี่ย ก็ค่อนข้างจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีตามร้านทั่วไปนะครับผม เส้นกระดาษทรายที่ได้จาก เอ่อ ที โอ เอ Extra Flex สีดำแบบนี้นะครับ มันก็จะเรียบเนียนกว่า เอ่อ ที่เป็นหน้าสีเหลืองนะครับ คุณผู้ชม คราวนี้ผมก็จะจบที่เบอร์หกร้อยนะครับ แต่ว่าชิ้นงานตรงนี้มันมีการปัดสีนะครับ ผมชิ้นงานตรงนี้ผมจะเปิดด้วยสกอตไบรท์นะครับ สกอตไบรท์รูปสีเบอร์หกร้อยถึงเบอร์แปดร้อยนะครับ คุณผู้ชม จากนั้นก็ล้างเช็ดทำความสะอาดนะครับ นำรถเข้าห้องพ่น เอ่อ ติดกระดาษกาว เตรียมพ่นสีต่อไปนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาสาระความรู้งานพื้นๆแต่ไม่พื้นนะครับคุณผู้ชม มาแชร์มาบอกเล่าประสบการณ์นะครับผมก็ถือว่ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับผมผิดถูกยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับสินค้าจาก ที โอ เอ นะครับผมที่เอามาให้ทดสอบทดลองใช้งานนะครับผม ฝากขอบคุณไปถึงพี่ไผ่นะครับ ฝ่ายการตลาดด้วยนะครับ ก็พี่ไผ่ได้นำสินค้านะครับ มามอบให้ผมลองใช้งานด้วยตัวเองเลยนะครับผม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการพ่นสีจริง ผมจะขอยกไปเป็นคลิปถัดไปนะครับ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานพื้นๆแล้วกันนะครับ เป็นงานเตรียมพื้นก่อนที่จะพ่นสีจริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชม ผมก็จะเอาความรู้นะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ มาแชร์มาแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ให้แก่ผู้ที่สนใจในงานซ่อมสีนะครับ ผมผู้ผู้ที่ริเริ่มอยากทำงานในด้านนี้นะครับ เนื้อหาของการพ่นสีผมขอยกเป็นคลิปถัดไปนะครับ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ